สวัสดีครับ เจอกับนาวินหกล้อดัมซิ่งนะครับ วันนี้มาเจอรถหล่อๆนะครับ เจ้าโรโบคอป frr สองหนึ่งศูนย์ นะครับ นี่ครับ หล่อมากเลยครับคันนี้ แต่กระบะสุดยอดเลยครับ ชนหัวเก๋งเลยครับ ดูครับกระบะชนหัวเก๋งครับ นี่แหละรถภาคกลางครับ บ้านเราเทียบไม่ติดเลยครับขอบอกเซนิวกระบะสูงเท่าไหร่นี่ เม็ดเม็ดเม็ดยี่ หล่อมากแล้วครับคันนี้ ครับ บ้านเราเทียบไม่ติดแล้วครับ กระบะมีเนียมนะครับ มีเนียมทั้งแถบเลยครับ โห ไม่มีรอยรั่วเลยครับ มาเจอรถบ้านเราก็เทียบเขาไม่ติดเลยครับ ชิดซ้ายไปเลยครับ ขอบอก อันนี้ ป้ายพะเยานะครับ ป้ายเหลืองด้วยครับ ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ ถ้าเจอคลิปนี้ก็ผมขออนุญาตด้วยนะครับ มันหล่อจริงๆครับ สุดๆครับสี ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าอะไรนี่ ครับ อันนี้รถรถรถห้างนะครับ ไม่ใช่รถประกอบครับ สุดๆเลยครับคันนี้ เสียงนิ่มมาก เสียป๋อง เสียป๋องนะครับ รถเสียป๋อง ขออนุญาตด้วยนะครับ เสียป๋องนะครับ เอาอิฐหักมาเทให้เสียนิวนะครับ ทีมงาน เฮียป๋อนะครับ สวยมากครับ ป้ายเหลืองนะครับพะเยาครับ เดี๋ยวผมขอจะขอเบิ้ลคันเร่งดูหน่อย ว่า แมปแมป แมปใช้งานมั้งครับ ติดมือดีครับ ติดเท้าดีครับ แต่แต่ก็ ขนาดยังไม่ใส่คันเร่งไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดไปแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นาบินของร้อยลำซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ